ภารกิจขนมหวานของพ่อมดแม็ก ในค่ำคืนวันฮาโลวีนที่หมอกหนาทึบปกคลุมหมู่บ้านฟักทอง พ่อมดน้อยชื่อแม็กออกไปเดินเล่น เขาได้รับขนมมาเต็มถุง แต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกของแม่มดชั่วร้ายก็ดังขึ้น แม่มดได้ร่ายคำสาปใส่ขนมของแม็กโดยกล่าวว่า เจ้าหนู หากเจ้าต้องการกินขนมเหล่านี้อย่างมีความสุข เจ้าจะต้องไขปริศนาคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในขนมเสียก่อน ขนมทั้งหมดกลายเป็นหินและมีตัวเลขปรากฏอยู่บนหินแต่ละก้อน แม็กนับดูอย่างตื่นเต้น พบว่าเขามีขนมทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้น ปริศนาคณิตศาสตร์เริ่มต้นขึ้น แม็กพบว่ามีขนมรูปค้างคาวสามกอง กองละสี่ชิ้น เขามีขนมรูปค้างคาวทั้งหมดกี่ชิ้นนะ การคูณคือการบวกซ้ำๆ ประโยคสัญลักษณ์ สามคูณสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แม็กมีขนมรูปค้างคาว สามคูณสี่ เท่ากับ สิบสอง ชิ้น เส้นทางสู่บ้านผีสิง เพื่อหาทางแก้คำสาป แม็กต้องเดินทางไปที่บ้านผีสิงเก่าแก่ที่ร่ำลือกันว่ามีตำราเวทมนต์คณิตศาสตร์อยู่ ระหว่างทางเขาต้องผ่านไปป่าใยแมงมุมยักษ์ที่มีแมงมุมยักษ์เฝ้าอยู่ห้าตัว แมงมุมยักษ์แต่ละตัวมีตาที่กลมโตสีแดงแปดดวง ปริศนาคณิตศาสตร์การคูณ แม็กต้องคำนวณจำนวนดวงตาทั้งหมดที่จ้องมองเขาอยู่ เพื่อที่จะหาทางเดินที่ปลอดภัย ห้าคูณแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คำตอบมีดวงตาทั้งหมด ห้าคูณแปด เท่ากับ สี่สิบ ดวง แม็กรู้ว่าต้องระวังดวงตาเหล่านี้ให้ดี เพราะถ้าเห็นดวงตาครบ สี่สิบ ดวงพร้อมกัน แสดงว่าเขาเข้าใกล้แมงมุมยักษ์เกินไป เมื่อมาถึงบ้านผีสิง ประตูใหญ่ถูกล็อกด้วยกุญแจเวทมนต์ที่มีสัญลักษณ์รูปค้างคาว แม็กต้องนำขนมรูปค้างคาวที่เขามีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นมาแบ่งให้เท่าๆกันเพื่อค้นหากุญแจจริงๆ เขาสังเกตเห็นว่าบนประตูมีรอยกุญแจทั้งหมดสามรอย ปริศนาคณิตศาสตร์การหาร แม็กต้องแบ่งขนมค้างคาว สิบสอง ชิ้นออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน เพื่อใส่ในรอยกุญแจแต่ละรอย ประโยคสัญลักษณ์ สิบสอง หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คำตอบ แต่ละรอยกุญแจต้องใช้ขนม สิบสอง หาร สาม เท่ากับ สี่ ชิ้น เมื่อใส่ขนมครบทั้งสามรอย ประตูก็เปิดออก พร้อมเสียงโซ่ตรวนที่ดังสนั่น ภายในบ้านผีสิง แม็กพบตำราเวทมนต์คณิตศาสตร์ บนแท่นบูชาที่มีแสงสลัว ตำราเปิดอยู่หน้าที่มีเงื่อนไขสุดท้ายในการแก้คำสาป จงนำจำนวนขนมที่เหลือทั้งหมดของเจ้ามาแบ่งให้ผีผู้หิวโหยหกตนอย่างยุติธรรม แม็กมีขนมทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้น แต่ใช้ขนมรูปค้างคาวไปแล้ว สิบสอง ชิ้น ปริศนาคณิตศาสตร์ การลบและการหาร เขียนได้ว่า สี่สิบแปด ลบ สิบสอง เท่ากับ สามสิบหก ชิ้น แบ่งขนมที่เหลือให้ผีหกตน สามสิบหก หาร หก ผีแต่ละตนจะได้ขนม สามสิบหก หาร หก เท่ากับ หก ชิ้น แม็กได้พบกับผีผู้หิวโหย ทั้งหกตนที่รอคอยการแบ่งปันอย่างใจจดใจจ่อ แม็กอธิบายการคำนวณของเขาและแบ่งขนมที่เหลือ สามสิบหก ชิ้นให้แต่ละตนได้รับ หก ชิ้นเท่าๆกัน ผีแต่ละตนได้รับขนม หก ชิ้น ทำให้พวกเขามีความสุขและยกเลิกคำสาปโดยอัตโนมัติ ปริศนาคณิตศาสตร์การตรวจคำตอบ หากผีหกตนได้รับขนมคนละหกชิ้น พวกเขาได้รับขนมรวมกันทั้งหมดกี่ชิ้น เพื่อตรวจว่าขนมที่แบ่งหมดพอดีหรือไม่ ประโยคสัญลักษณ์ หก คูณ หก เท่ากับ สามสิบหก ชิ้น ซึ่งเป็นจำนวนขนมที่เหลือพอดี เมื่อภารกิจสำเร็จ ขนมทั้งหมดที่อยู่ในถุงของแม็กก็กลับคืนสภาพจากหิน เป็นขนมหวานหลากสีสันที่น่าอร่อยอีกครั้ง แม่มดชั่วร้ายปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มาพร้อมรอยยิ้ม แม่มดกล่าวว่า ยอดเยี่ยมมากพ่อมดน้อย เจ้าไม่ได้แค่ฉลาด แต่ยังยุติธรรมในการแบ่งด้วย การคูณและการหาร ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือการจัดสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระบบ แม็กได้เรียนรู้ว่าคณิตศาสตร์คือเวทมนต์ที่แท้จริงในการแก้ปัญหาและจัดการสิ่งต่างๆในชีวิต เขาโบกมือลาแม่มดและผีๆพร้อมกับขนมหวานเต็มถุงที่เขาควรจะได้รับมันอย่างแท้จริง และกลับบ้านอย่างมีความสุขในเช้าวันใหม่